สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคลินิกจุฬาคิดส์คลับ รายการที่จะทำให้คุณพ่อคุณแม่เห็นว่าการเลี้ยงลูกไม่ยากอย่างที่คิด ดำเนินรายการโดยผมหมอหนุ่มนะครับ วันนี้เราจะพูดคุยกันในหัวข้อเรื่อง อยากให้ลูกเรียนหมอ ผมเองก็เป็นเด็กเรียนหนังสือเก่งครับ คุณพ่อคุณแม่ก็อยากให้เราเป็นหมอ ได้ปลูกฝังมาตั้งแต่เล็กๆเลยครับว่าเรียนเก่ง ต้องพยายามเรียนหมอนะ จนผมเองก็ไม่รู้เลยครับ ว่าจริงๆแล้วผมอยากจะประกอบอาชีพอะไร ในที่สุดผมก็ได้เข้ามาเรียนหมอครับ และผมก็พบว่าการเรียนหมอ หนักมาก เราต้องเสียสละ ชีวิตการเป็นวัยรุ่นของเรา ที่จะต้องเรียนหนัก สอบบ่อย นะครับแล้วก็เครียด ระหว่างการเรียนหมอผมก็ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ แต่ผมได้ค้นพบครับว่าเมื่อผมจบเป็นหมอแล้ว ผมมีความสุขมากขึ้นครับ ผมก็เลยอยากจะคุยกับคุณพ่อคุณแม่ว่า คุณพ่อคุณแม่ที่อยากให้ลูกเรียนหมอ มั่นใจแค่ไหนครับ ประการแรกผมคิดว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องพยายามค้นหาความชอบของลูกนะครับ ไม่ควรจะยัดเยียดให้ลูกเป็นตามที่เราต้องการ ผมได้มีโอกาสพูดใน ค่ายอยากเป็นหมอซึ่งจัดโดยนิสิตแพทย์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้พูดกับคุณพ่อคุณแม่ได้พูดกับเด็ก ว่าแน่ใจแล้วนะ ถ้าอยากมาเรียนหมอ ผมคิดว่าคุณพ่อคุณแม่น่าจะให้โอกาสลูก ได้สัมผัส ว่าเขาอยากเรียนหมอจริงหรือเปล่า ถ้ามั่นใจว่าชอบจริง ถ้ามั่นใจว่าเขาเสียสละ ให้กับประชาชนได้ ผมขอให้ตั้งใจครับ ลุยให้สำเร็จ วางแผนการเรียนให้ดี ตั้งใจเรียน แล้วก็เข้ามาในคณะแพทย์ ซึ่งมีอยู่หลายแห่งครับในประเทศ แต่ถ้าไม่มั่นใจ ผมคิดว่าเขาควรจะ ต้องมองหา ว่าจริงๆแล้วความชอบของเขาคืออะไร คุณพ่อคุณแม่น่าจะให้โอกาสเขาสัมผัสกับวิชาชีพ ที่เขาคิดว่าเขาสนใจ เมื่อได้ลองไปสัมผัสดูแล้วถ้ามั่นใจว่าชอบ ก็มุ่งหน้าไปตามนั้นครับ หมดสมัยแล้วนะครับที่จะคิดว่าคนเก่งจะต้องเรียนหมอ เพราะการเรียนหมอ มีข้อจำกัดมากมายครับ เด็กจะต้องเหนื่อยมากครับ เด็กจะต้องหิว เครียด และบ่อยครั้งที่เขาจะต้องอดนอน วิชาการมีเยอะแยะไปหมดเลยครับ จนเขาอาจจะไม่มีเวลาว่างที่จะใช้ชีวิตอย่างวัยรุ่น นะครับ ที่เขาควรจะเป็น การเรียนก็นานนะครับ เรียนปริญญาตรีในสาขาอื่นๆ เรียน 4 ปีก็จบแล้ว นะครับ มีอาชีพได้รับเงินเดือน แต่เรียนหมอต้องเรียนต้อง 6 ปีครับ เพราะฉะนั้นกว่าจะจบก็อายุพอสมควรแล้วครับ จากนั้นก็ต้องออกไปใช้ทุนครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะใช้ทุนประมาณ 3 ปี และอาจจะกลับมาเรียนเฉพาะทางอีก เด็กอาจจะขาดชีวิตวัยรุ่นนะครับ แล้วก็ต้องจาก คุณพ่อคุณแม่มาอยู่หอ คุณพ่อคุณแม่หลายคนคิดว่าเมื่อลูกจบเป็นหมอเขาจะได้มาดูแลเราในยามแก่เฒ่า ซึ่งโอกาสที่ มีลูกที่เป็นหมอแล้วจะกลับมาดูแลพ่อแม่ตัวเองเนี่ยไม่เยอะนะครับ เราก็ไม่รู้เลยว่า เมื่อเขาต้องไปใช้ทุนต่างจังหวัด เขาจะไปได้จังหวัดอะไร เกิดเขาต้องไปอยู่ไกลๆล่ะครับ เกิดเขาจับฉลากได้ไปอยู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ คุณพ่อคุณแม่จะรู้สึกยังไงครับ นอกจากนั้น หลายๆคนนิสิตแพทย์บอกว่าเขา แก่ลงไปเยอะแล้วครับหลังจากเรียนและมีความเครียด โอกาสที่จะแต่งตัวสวยๆแต่งหน้าแต่งตาก็มีน้อยมากเลยครับ แต่อย่างไรก็ตามครับผมคิดว่า ถ้าเขาสามารถที่จะอดทนแล้วก็ฝ่าฟันในช่วง6ปีไปได้แล้ว พอมาเป็นหมอแล้วครับ ชีวิตก็จะมีความสุขมากขึ้น พอจะมีเวลาพักผ่อนนะครับ ถ้าเขาไม่อยู่เวรมากจนเกินไป คิดดีๆนะครับถ้าจะให้ลูกเรียนหมอ แต่ถ้าเขาอยากเรียนจริงๆ คุณพ่อคุณแม่อย่าลืมให้เขา สัมผัส กับชีวิตความเป็นหมอนะครับ นอกจากชอบจริงแล้ว การเสียสละเป็นสิ่งสำคัญครับ ต้องปลูกฝังให้เขารู้จักการเสียสละเพื่อคนอื่น การทำงานด้านจิตสาธารณะ ก็มีประโยชน์ครับ มีไม่กี่อาชีพหรอกครับ ที่ได้รับเงินเดือนได้รับค่าตอบแทนที่ดีพอสมควร และได้ทำความดีหรือได้ทำบุญในเวลาเดียวกัน น้องๆจะได้ ทำความดี ได้ทำบุญในระหว่างการเรียนเลยครับ แล้วถ้าตัดสินใจมาเรียนหมอมาเป็นหมอแล้วผมก็อยากจะบอกว่า ขอบคุณมากนะครับในความเสียสละ ในการมาเรียนหมอ ในการมาเป็นหมอ และต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วย ที่ยอมเสียสละให้ลูกมาทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ครับ เราต้องการหมอรุ่นใหม่ มาทดแทนหมอรุ่นเก่าอย่างผม แล้วอยู่ในสังคมซึ่ง หมอเป็นที่คาดหวังมากขึ้นกว่าในอดีตมาก วิทยาศาสตร์ทางการแพทย์มีความเจริญก้าวหน้ามีความสลับซับซ้อน ทำให้การเป็นหมอยากขึ้นทุกวันครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ มีคำถามเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกติดต่อผมได้ที่แฟนเพจคลินิกจุฬาคิดส์คลับ สวัสดีครับ